ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงดนสยามสี่ทิศ
โอ้โห
กลับมาสู่รายการด้นสยามนะครับผมโอ้โห
ทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณ
คุณ นะฮะโอ้โหเป็นไงฮะ
แล้วเมื่อกี้ดีใจแฟนๆของพี่บ๊อบฤทธิพรอินสว่าง
โอ้โห
เขาได้กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง
สุดยอดเนาะ
หลายๆเพลงคนที่ที่นี่นี่ที่เรานำเสนอไปนี่ยังไม่หมดนะ
อืม
มีหลายเพลงมากที่เขาทำเอาไว้ที่เป็นเพลงดังๆเพลงฮิตแล้วก็เอามาร้อง cover กันหลายคนเลย
อย่างที่เขาบอกยี่สิบเพลงไงฮะที่เป็นเพลงที่นำเพลงที่เคยถูกขับร้องมาแล้วมาทำใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหน่าฟังมากจริงๆนะฮะเพลงได้ฟังสามเพลงก็คิดถึงเพลงเขาแล้วเนาะ
อืมเป็นผู้ชายที่นิ่มๆนุ่มๆ
นะฮะ พูดจริงว่า
ใช่ครับมันเป็นอะไรที่แบบนี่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 
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าผู้หญิงใครมานั่งนี้หลงหลงพี่บ๊อบแน่ๆเออดูวาจาการเอ่อออกเสียงนะ
ขนาดผู้ชายยังหลงเลยอะ วันก่อนที่พี่บ๊อบไปตลาดบางกะปิ
การใช้ อืม
ผู้หญิงเห็นโอ้โหไม่คงไม่คายเนี่ยทักเลย
โอ้โหทักพี่บ๊อบหล่อเหรอครับ
เอาปลาดุกหรือปลาช่อนคะ
<laughs> เขายังไม่กลับนะอยู่ข้างล่าง
เอาเขาได้ยินด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขาไปซื้อมาดูกระช่อนมาให้
ก็นี่แหละก็แหมก็เขารู้ว่าเราฮาเขาไม่เอาผิดเอาโทษกับตลกโนเนมหรอก
เออ ฮะ โนเนมแหม อูดแมอินไต
พี่เบนมีข่าวอะไรบ้างสิ
ฮะ
ฮะ
โอ้นี่ผมมีฝากเยอะฮะโอ้โหนี่นะครับผมก็เห็น เอส เอ็ม เอส เยอะมากเลยวันนี้ฮะวันนี้ก็ทักทายพี่บ๊อบกันมานะฮะโอ้โหหลายๆท่านก็คงคิดถึงเพลงของพี่บ๊อบนะฮะอ่ะวันนี้ปกติเราคุยกันทุกครั้งเดี๋ยวนี้จะต้องมี topic แล้วพี่
ใช่ topic คืออะไรเอ่อท็อปปิ้ง
topic
topic ที่อะไรวะ
topic โรยหน้าครับที่โรยหน้าทุยท็อปปิ้งครับผม
ใช่ปะ ใช่ปะ
ท็อปปิ้งเนี่ยเขาโรยหน้าท็อป
นี่พี่ไม่ได้มานานขนาดนั้นเหรอวะเนี่ย
ฮะ
<laughs> เล่นอะไรกันไม่นัดกู
เออปกติเขาต้องมีหัวข้อในการคุยกัน
อ๋อหัวข้อเราจะมาคุยกันหัวข้ออะไรวันนี้
เออ เอางี้ไหม วันนี้ผมไปกิน ไปกินร้านอาหารตามสั่งมาพี่โอ้โหรู้สึกนะฮะไปถึงนี่ก็สั่งเลยโอ้โหคนไทยนะฮะ อาหารตามสั่งสั่งอะไรฮะ
สั่งอะไรฮะ
ข้าวกะเพราไข่ดาว
เอ้าทำไมอ่ะ
เออมันเป็นอาหารตามสั่งของประจำชาติไทยนะพี่นะ คือส่วนใหญ่เนี่ยคนเข้าไปกินก็จะกินอะไรอาหารตามสั่งก็กะเพราไข่ดาวเนี่ยแหละ
ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ
เอออะไรอย่างนี้รู้นี่ผมไปสั่งกะเพราแล้วปรากฏว่ากะเพราหมด
ผม ทำไงอ่ะ
ฮะ ก็ต้องสั่งอย่างอื่น ซึ่งหงุดหงิดมากเพราะว่าปกติผมชอบเป็นคนชอบกินกะเพราไง
คือ คือประมาณว่าผมอุตส่าห์สั่งอาหารที่แบบว่าไม่ให้คุณเดือดร้อนแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
คือสั่งอาหารที่มันเป็นทุกร้านต้องมีอ่ะพี่
อืมแต่ที่นี่ไม่มี
มันไม่มีไม่ได้ที่นี่มันไม่มี
แล้วเอาไม่ได้เป็นทำไงอ่ะ
ฮะผมก็สั่งอย่างอื่นเนี่ยพี่
แล้วมีไหม
ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ้าว
หมดเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยนี่ต้องการจะมีเรื่องกับเบนเนี่ย
เออนะฮะผมไม่เข้าใจอาหารตามสั่งมันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เออวันนี้ผมก็เลยคิดว่าพวกเรามาช่วยกันคิดเมนูกันหน่อยไหมฮะ เมนูอาหารตามสั่ง
โอ้โห แล้วมาพูดอาหารตอนนี้เลย
เออ
ผมบอกให้ครับคุณผู้ชมครับน้ำลายผมเนี่ยไหลตั้งแต่ได้ยินกะเพราไก่แล้ว จะไข่ดาวเข้าไปโอ้โหแทบทะลักอะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ผมก็หิวไงผมยังไม่ได้กินเหมือนกันเนี่ย
นี่พูดแทบจะไม่เป็นภาษามนุษย์เนี่ย
นะฮะ
น้ำลายมาคาอยู่ตรงคอเนี่ย
นะฮะเรามาสร้างไอเดียกันหน่อยไหมฮะ
มีมีมีผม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 สั่ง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 
มีอะไรมีเสนอฮะ
อาหารผมตอนนี้ที่ผมขาดไม่ได้เลยนะ
เออ
หมูผัดขิง
หมิงผัดขูเนี่ยฮะโอ้โหทำไมฮะมีอะไรมีปมด้อยมีอะไรฝังใจกับอาหารชนิดนี้ไหมฮะ
ครับ กินแล้วมันจะสร้างให้น้ำนมแม่เยอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ฮะพี่ชอบหรือว่า
แม่ยายก็ผัดให้ภรรยาเมียผมกิน ผมก็ต้องกินทุกวัน
<laughs>
<laughs> กิน
โอ้ไม่น่าช่วงนี้นมคัดเลยนะบีบนี่พุ่งเลยนะ
บีบีพูดเลย กินทุกวันไอ้กระต้มหัวปีหัวอะไรเขาน่ะ
เหรออ๋อมันเป็นสูตรใช่ไหมฮะ
คือถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยคือถ้าเกิดแบบว่าคลอดลูกใหม่ๆ
เออ
ถ้าคนที่ไม่ค่อยมีน้ำนมไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
คนแก่คนเฒ่าก็จะผัดขิงให้กิน
อ๋อ
ผัดขิงให้กินผัดขิงใส่หมูใส่ไก่ถ้าอิสลามเขาไม่ทานหมูก็จะผัดใส่ไก่ใส่เนื้อใส่อะไรพวกเนี้ย
มันเป็น มันเป็นอาหารชีวิตจิต
อืมผมนี่แต่ผมผมรู้สึกผมติดแล้วนะ
ชีวจิตใช่ไหมฮะ เหรอฮะ
มีอันนึงไอ้
ติดขิงเนี่ยเหรอครับ
ครับ
ติดนมคัด
ติดนม ว้าย เล่นได้แล้วเนี่ย
เออ
ถึงไหนแล้วกูเนี่ย
<laughs> มีอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่ง
อ่า แล้ว แกงหัวปี
แกงหัวปี
หัวปลีหัวปีไม่ต้องใหญ่นะหัวปีเล็กๆแกง
หัวปีนี่คือปีกล้วยอ่ะฮะ
ปีกล้วยเนี่ย
เออ
กินไปแล้วมันจะ
ปีโป้
ผลิตอ่าน้ำนมให้แม่
อ๋อเออเออ
พี่ก็กินทุกวันน่ะ
ครับ
กินมาสิบห้ามื้อแล้วเนี่ย
อืม อืมก็เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ก็ยืมบาร์ <laughs> มันพี่ใส่นะ เดี๋ยวย้อย
เออพี่รู้สึกคันๆเออมีมีขวดนมสำรองไว้พี่จะแช่ไว้ลูก
เสื้อเปียก เออนะวันนี้เรามาร่วมกันคิดอาหารหน่อยไหมฮะอาหารตามสั่งนะครับผมถ้าไม่ใช่พวกกะเพรากะเพราไข่ดาว
อ่ะ จะสั่งอะไร
เออข้าวผัดอย่างนี้โอ้โหฮะ
ก็ทำได้ไหมล่ะ ทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้ไหม
เออ
อะไรก็ได้ฮะกระป๋อมผัดพริกขิง
ไม่ใช่ดิ
อย่างนี้ได้ไหม
ถ้าเกิดเป็นผมเองนะ
ฮะ
ถ้าเกิดบ้านผมเป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ย
เออ
อันแรกที่ผมจะผมจะมองก็คือผมยังผมยังไม่เคยกินอะไรผมจะทำมันนั้น
เช่น
พริกเผา ผัดพริกเผาไก่ <laughs> ไม่อยู่แถวแถวเนี้ย
บ้านพี่อยู่บ้านพี่อยู่ดาวอังคารนะครับ
คุณจะพูดอาหารตอนเย็นใช่ไหมครับ ผมชอบกินผัด
<laughs> ผัดพริกเผาไก่ไม่เคยกิน
ผัดผัดผัดน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาที่ที่เขาแบบเป็นน้ำพริกเผาอ่ะคุณเคยกินไหมอ่ะ
เออ เคยกินดิ
นั่นแหละ
ที่มันเออฮะที่
เอามาผัด เอามาผัดแล้วก็ใส่พวกพริกหยวกลงไป
ครับอืม
อะไรอย่างงี้
ประเทศไทยร้อนไม่พอใช่ไหมฮะ
บ้านเรามันต้องกินอย่างนี้แหละ
อะไร
มันเหมาะสมอืมนี่ในห้องแอร์สิ
อ๋อ เอออันนี้เมนูอะไรก็ได้นะฮะวันนี้ช่วยกันคิดหน่อยแล้วกันนะฮะ
อันนี้คือมีส่วนร่วมส่วนเสียได้รางวงรางวัลอะไรไหม
เออ ไม่มีเผื่อเผื่อเดี๋ยวหลังสามทุ่มไงฮะรายการด้นสยามจบใครอยากหิวอะไรจะได้ออกไปร้านอาหารตามสั่งกันเพราะว่าทั้งวันคือเขาอาจ
อ๋อเฮ้ยดูดูนี่อ่านดูเลยพี่เอาไปไหนแล้ววะ
ฮะ ครับ อ้าว อะไรเหรอตกใจเหมือนโอ้โหใครบ้านใครไฟไหม้
พี่วุฒิหล่อจริงๆ โอ้โหไปเห็นนานแล้วอะ ต้องต้องให้ถ้าใครได้เห็นแล้วเรียกพี่เลยนะ
เออ ครับ ให้กันหน่อยให้กันหน่อยวันนี้แก
ก็ช่วงช่วงนี้เมื่อกี้ฟังเพลงอัดแน่นเลยอยากคุยมั่ง
เออ ฮะ เออ
ก็คิดถึงคุณผู้ชมทางบ้านคิดถึงสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึงครับผม
ครับผมสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีเราก็ยังอยู่ที่นี่
ครับ
แต่ว่าบางทีตอนช่วงนี้มันก็มีงานละครมีอะไรเข้ามาละ
อืม
เราไปถ่ายละครเสร็จ
ครับ
แล้วก็กลับมาเลี้ยงลูก
อืม
ลูกผม
เออเป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ลูกเอ่อเอ่อได้เข้านอนกี่โมงครับหลับนอนกี่โมง
คือธรรมดาเนี่ยเขาจะนอนสองชั่วโมงแล้วก็ปลุกมากินนม
อืม
สองชั่วโมงแล้วก็ปลุกมากินนม
ฮะ ได้ข่าว
อันคือเด็กปกติ
อืมได้ข่าวเห็น
ลูกผมไม่ต้องปลุก
ไม่ต้องปลุก
ตื่นตลอดเวลา
<laughs> อ่ะแล้วใครดูยังไงดูยังไง
เขา
เขา
ก็คือกลางถ้าเกิดผมกลับไปไม่ว่าจะไปตอนไหนกันแล้วแต่
<laughs> เออครับ
ผมก็จะไปดูลูกช่วยภรรยา ไปเช็ดอึเช็ดอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับอืม
ก็คือเปลี่ยนผ้าอ้อม
ชิมด้วยไหมฮะชิมด้วยไหมของพวกนี้ต้องชิมนะฮะต้องเช็คเรื่องสุขภาพนะพี่
เออไว้พาลูกพาเมียคุณชิมนะ
<laughs>
ถ้าเกิดร้องปุ๊บเอ่อมีนมอยู่แล้วก็คือเขาจะบีบนมไว้
เออ ครับ
นมใส่ใส่เอ่อแช่ไว้ใส่ขวดเอาไว้
ใส่ขวดอืม แล้วพี่อุ๊ดดึกๆก็เอา
เขียนเขียนเบอร์ติดเอาไว้หนึ่งสองสาม
อืมครับผมแล้วดึกๆอ๋อแล้ว
ไอ้ขวดนมเนี่ยให้ลูก ไอ้นมนั่นน่ะ
อะไร
ให้พ่อ
<laughs>
<laughs> ส่งอะไรมาเนี่ยเบียร์
เออ ครับผม แล้วเมื่อคืนเห็นว่าหลับตีสองตีสี่เลยเหรอพี่ไม่ได้นอน
<laughs> โอ้ยาวแต่เราก็มีความสุขนะถึงแม้ตาเราจะเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่
ละ
คือมันก็มันดีอ่ะมันก็มีเรื่องเล่าอ่ะ
เออ เออนะ
มีเรื่องก่อนนอนทุกวันอ่ะ
<laughs> ก่อนนอน
กำลังจะหลับหลับปูดปาดเอาอีกแล้ว ลุกขึ้นมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว happy birthday
อืม happy
ซ้อมเอาไว้
<laughs> เออดีดีดี
แหมคุณก็อย่ามองว่าจะต้องเป็นหน้าที่ของเมียผู้หญิงอย่างเดียวสิ
อู้ยุคนี้มันต้องช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแล้วผมเอาเหอะผมก็มีเงินจ้างคนดู
นะฮะ อืม อืม
ผมไม่จ้าง
เนี่ยดูเอง
ผมเก็บไว้ให้ลูก
อืม
ผมเลี้ยงเอง
อืมดูดีนะฮะงกงกใช่ไหมฮะเนี่ย
เอ้า นี่เรื่องจริง
เอาเรื่องจริง <laughs> รักลูกไงรักลูกดีแล้วพี่นะเลี้ยงด้วยมือเราโตด้วยมือเรา
เลี้ยงลูก เลี้ยงโอ้ เลี้ยงด้วยมือเรานี่ขี้เต็มเสื้อกูหมดแล้วเนี่ย
นะฮะ
<laughs> เลี้ยงด้วยมือแต่ก็ดีครับเป็นคนแบบไม่ร้องเยอะแต่จะตื่นบ่อย
<laughs> เออ ครับ
ตื่นแล้วอยู่คนเดียวเงี้ยเป็นคุณคุณจะหลับเหรอ
อืม ฮะ ก็คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ต้องเป็นห่วงไงพี่
ก็ไม่หลับก็ต้องดูกันอย่างนั้นแล้วก็อุ้มมาอุ้มเล่นมาอะไรเนี้ย
ใช่ไหม อืมฮะเออ
ใช่ป่ะ คุณซ้อมไว้
คง ครับโอ้โหผมไม่รีบพี่ ผมไม่รีบ
อ้าว ไม่รีบก็ไม่ได้แปลว่าจะให้เอาพรุ่งนี้มาลืน หมายถึงว่าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆ
เออ
เหมือนรับสึนามิเนี่ย
ได้ได้ ครับ
มาปุ๊บเดี๋ยวมาเนี่ยรับได้ไหมล่ะ
ฮะ
ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมเป็นปี
ครับผม
ต่อให้มาขี่คอกันมาเลยสึนามิ
ครับ
ก็ทำอะไรเราไม่ได้
เออ
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
เพราะเราเอาคนออกไปจากพื้นที่ก่อน
ครับผมอืม
งงเลยสึนามิขี่คอกัน
ครับผม <laughs> ไปไม่ถูกเลยครับผม
เออ
อ่ะนะฮะวันนี้
เฮ้ยเขาเบื่อเราแล้วแหละพี่ว่า
วันนี้นะครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับผมถ้าใครมีเมน
ดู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 มาอีกแล้ว
เมนูอาหารขี้ตามสั่งนะครับผม
ข้าวตามสั่ง
คุยงงครับคุยเรื่องขี้คุยเรื่องข้าวนะฮะใครมีเมนูดีๆนะครับผมสามารถแบ่งปันกันได้นะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวสามทุ่มเรารวมพลออกไปร้านอาหารตามสั่งกันครับผมคืนนี้
เบนเอางี้ พี่อยากจะกินข้าวกับเบนสักมื้อหนึ่ง
ครับ ครับ พี่เลี้ยงผมได้เสมออยู่แล้วครับ
สำหรับเบนน่ะ
ครับ
พี่ทำให้ได้ทุกอย่าง
ยกเว้น
ทุกอย่างไง
ทุกอย่างทำทำให้ได้ทุกอย่าง
น้องเบนของพี่
ขอบคุณครับ ครับ
อย่ามองด้วยสายตางั้นพี่ไม่รังเกียจหรอก
แต่ผมรังเกียจพี่ครับ
ขอบคุณมาก
เออโอ้โห
<laughs> แม่เป๊ะเลย
กินกินอะไรนะฮะ อืม
น้ำหอมไง
นะฮะมันไม่ใช่เหมือนมาหาหิงไงกินหื
โอ้โหไอ้นี่จมูกดีเหลือเกิน
ครับ
ฟังอย่างอื่น
อ่ะนะฮะเราก็พูดกันมาเรื่อยเปื่อยนะฮะพูดกันมายาวแล้วครับจนโปรดิวเซอร์หน้านิ้วคิ้วขมวดปวดท้องขี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรา
อย่าพูดขี้
มา พูดใช้คำว่าอะไรดีครับ
ขนมหมา หมานี่ก็หยาบ
พูดอะไรดีครับผม
รถบรรทุกหมัด หมัดนี่ก็
หยาบไหม
หยาบสิโอ้ยเป็นเรียกชื่อมัน
โอ้โหเราใช้คำว่าอะไรครับ
ผู้โดยสารหมา
โอ้
<laughs> ถ้าหมากินขี้แล้วกำหมัด
ครับ โอ้โหหยาบมากๆเลยนะฮะต้องใช้คำว่า
รถบรรทุกหมัด กินขนมผู้โดยสารโอ้ยอย่าขี้อ่ะเนี่ย
เอออ่ะไปฮะออกทะเลกันไปนู่นแล้วนะฮะ
ไปไหนอะ
ฮะไปงานนี้ดีกว่าครับ
ไปไหน
ไปงานนี้แล้วครับพี่นะฮะเออ
เดี๋ยวพี่จูนก่อน
นะฮะเอ่อทางทีมงานไทยๆนะครับผมได้ไปบันทึกภาพนะครับผมเมื่อวานนะครับผมซึ่งมีมหกรรมดนตรีทุ่งกรุงเฟสครั้งที่สองนะครับผมนะฮะ
อืม
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาจัดมาเป็นครั้งที่สองแล้วอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาลัยเอ่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมนะฮะซึ่งเรามีภาพบรรยากาศภายในงานไว้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะฮะซึ่งเขาก็เปิดให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถฝึกประสบการณ์นอกห้องเรียนแล้วก็มีคณาจารย์ครับผมได้แสดงศักยภาพเชี่ยวชาญด้านดนตรีนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์การเรียนการสอนนะฮะของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับผมให้เป็นที่รู้จักในประเทศและต่างประเทศมากขึ้นนะฮะครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับนะฮะก็มีการแสดงศิษย์เก่าซึ่งงานนี้นะฮะมีเก่งและเบนซ์นะครับผมแห่งวงสี่ผู้บ่าวหาวดงดงนะครับผมในฐานะ สี่เอ่อศิษย์เก่าได้ร่วมโชว์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีแขกกิตติมศักดิ์รับเชิญนะครับอย่างน้าแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยด้วยนะครับ
เอาละครับและวันนี้ครับรายการด้นสยามเรามีบทสัมภาษณ์จากอาจารย์ดรสมศักดิ์แก่นจันทร์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่จะมาพูดถึงการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับรวมถึงน้าแอดคาราบาวที่จะมาบอกถึงความรู้สึกที่
นี่ไง
จะจัดคอนเสิร์ต
สี่ผู้บ่าว
ขึ้นครั้งนี้อีกเป็นครั้งที่สองไปดูเลยครับผม
ครับ ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันแต่นี่ฮะสี่ผู้บ่าวนะฮะ
โอ้นี่มันคุณดอนคิงเนี่ยฮะ
ครับผมเอ้ยวันนี้หัวเขาใส่หมวกเหรอฮะใส่ไหมฮะอ๋อผมเขานี่หว่าดำดำมืดมืดคือนี่เลย พี่นะแอด
ไปเราไปดูสัมภาษณ์กันดีกว่า
ครับผม
มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลา ไปกับกลุ่มเมืองหลวง คนข้างหลังนั่งลาตาหลวง
คือสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอ แสดงศักยภาพนะครับจะเห็นว่าในเรื่องของวงดนตรีนะครับ โดยโดยปกติเนี่ยวงสำหรับงานแสดงแบบนี้ก็จะเป็นรูปในรูปบิ๊กแบนด์นะครับแต่วันนี้เรามีเครื่องสายนะครับซึ่ง นักดนตรีเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะครับได้ร่วมกันแล้วก็ฝึกฝนกันอย่างหนักหน่วงแล้วก็ นักศึกษา ก็ได้มีโอกาสโชคดีนะครับได้ร่วมแสดงกับศิลปินแห่งชาติศิลปินอาชีพอย่างเช่นครูปกรณ์พรพิสุทธิ์เป็นต้นเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับก็ก็ ผลที่ได้ก็คือนักศึกษาได้มีประสบการณ์เป็นอย่างยิ่งเลยครับผมในนามของผู้แทนคณะศิลปกรรมศาสตร์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ก่อตั้งคณะศิลปกรรมศาสตร์ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับงานในวันนี้นะครับก็เป็นที่ประจักษ์นะครับนักศึกษาของเราได้มีโอกาสมีประสบการณ์แสดงออกสู่สาธารณชนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นนโยบายของคณะแล้วก็นโยบายของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ ในที่สุดนี้ก็อีกทีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ หวังว่าเราจะสามารถจัดงานอย่างนี้ได้ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
สนุกมากครับ สนุกมากจริงๆเพราะว่า ทางได้ได้เห็นฝีมือของคณะศิลปกรรมศาสตร์ นะครับรามคำแหงในสาขาลูกทุ่งนะครับ ในสาขาลูกทุ่งนี่โอ้โหคือผมอยู่ข้างหลังเวทีอยู่เห็นว่าการจัดการเนี่ยไม่ใช่เฉพาะได้เฉพาะนักแสดงนะครับ ขบวนการทั้งหมดไม่ว่าจะการจัดคอนเสิร์ตคิวต่างๆคนที่ได้ร่วมทำงานอันนี้นะได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่างนี้ออกไปเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับเป็นมืออาชีพได้เลยก็แล้วก็ก็ ลำดับของการแสดงทั้งทั้งศิลปินรับเชิญอะไรก็ตามเนี่ยสนุกมากคนดูก็คิดว่าคงดูคนดูคงสนุกด้วยนะครับผมเต็มเต็ม เต็มใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่อยากจะอยากจะถ่ายทอด ประสบการณ์ ความความรู้ที่มีอยู่นะครับที่ได้มาจาก จากการใช้เวลาของผมต้องสามสิบสี่สิบปี ถ้า มันดีมันดีมากนะครับถ้าเกิดว่าจะมีใคร มารับช่วงต่อนะครับแล้วก็ เราก็ได้เหมือนกับว่าเราได้ปลูกต้นไม้แล้วก็เห็นดอกไม้งดงามต่อไปไม่มีวันจบสิ้นนะมันเป็นอะไรที่มีความสุข
บัวลอยถ้วยละสิบบาทเฮ้ยเฮ้ยบาทแพงเกินไป บัวลอยจะรู้ว่าไง ให้รู้ว่าไงฉันเป็นคนขายบัวลอย
โอ
โอ้โหเป็นไง้ฮะงานดีๆแบบนี้ต้องรักษาเลยนะ
ย สนุกสนานเมื่อกี้นะแอดยังบอกเลยนะว่าเออเขาเขารู้สึกชอบแบบนี้การจัดการรวมทั้งอ่า
นะฮะ
หมายถึงการจัดการบนเวทีอ่ะ
อืมนะฮะ
ทีมงานเขาเรียกทีมงานเลยนะ
การเอ่อทีมงาน backstage อะฮะ
อ่าอะไรประมาณนี้
นะฮะ การรันคงรันคิว
รู้สึกว่าแบบมืออาชีพเลย
นะฮะ อืม
อันนี้คือฝีมือนักเรียนนะ
อืมใช่ฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะฮะโอ้โหทำให้เราได้เห็นได้สืบทอดอะไร เอ่อวัฒนธรรมไทยเพลงไทยอะไรอย่างนี้เนาะ
เวลาที่เราได้เห็นเพลงลูกทุ่ง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน จริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนะ
อืม
แต่ผมซึมซาบผมเอาทุกอย่าง
ครับ
เพลงสากลผมก็ฟัง
อืม
หนังฝรั่งผมก็ดู
อืมหนังโป๊เนี่ยครับ
อันนี้แหม เก็บไว้เฉยๆเราขึ้นแล้วเสพเอาแต่เราเลือกที่จะแบบจะเอาส่วนไหนมามากมาน้อยแค่นั้นเองเอามาปรับใช้
<laughs> นะฮะ อ๋อ อืม ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดผมอยู่กับพวกเพื่อนๆฝรั่งผมก็ต้องแบบดูหนังฝรั่งหรืออะไรฝรั่งเยอะๆจะมีเรื่องคุยกับเขา
อ๋อ เออการเข้าสังคมอ่า
ในตรงนี้เราทำเกี่ยวกับ เพลงลูกทุ่งแล้วก็เออเสพลูกทุ่งเยอะๆเพื่อมันจะได้แบบเข้ากับสายงานเราอย่างที่พี่บ๊อบนิติพรบอกเมื่อกี้นี้
ครับ อืม อือฮึ ครับ
เราต้องไปให้ทันมัน
ว่า ใช่
แต่เราเอามาปรับใช้ในสิ่งที่จำเป็นกับตัวเราและใช้ให้พอดี
อืม อือหือ
นี่คือหลักการของศาสนาครับผม
แหม หล่อไม่พอ คำพูดก็หล่อเหมือนกัน
นี่เห็นขนาดนี้หล่อแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจอแอปสามร้อยหกสิบไปนี่โอ้โหเบนนี่ไม่ได้ครึ่งของกระเบียบนิ้วพี่เลยนะ
<laughs> ผมไม่ได้เกิดเลยนะ
<laughs> เบนนี่โอ้โหเอาไปอยู่นู่นไปเฝ้าเล้าหมูนู่น
เดี๋ยวนี้เขา เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีกล้องไอ้นี่ ที อาร์ สิบห้าเคยได้ยินไหม
เป็นยังไงอะ
ที อาร์ สิบห้า เนี่ยนะเป็นเป็นกล้องของเมืองนอกของเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเนี่ย
ที่มันคล้ายๆโทรศัพท์ไหม
เออสี่เหลี่ยมแล้วมีพับนี่เขา
เหมือนสีเออเหมือนจะมีพับเหมือน
เอ็มซี Pretty เขาชอบถ่ายกันน่ะ
เหมือนอ่าเหมือนเหมือนเหมือนวิทยุสมัยก่อน
มันใหญ่ไปพี่โทรศัพท์พี่แหมทำเป็นสเตอริโอทำเป็นทรานซิสเตอร์ไม่ได้ไม่ใช่
พี่ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไร อ่ามันจะเป็นแบบเปิดมามันจะแวบ
เออเหมือนตลับแป้งเออ
เออ
feel ประมาณนั้นโอ้โหครับดู
ประมาณนั้น โหนั่นอีกโหถ้าพี่ไทยอันนั้นเบนดูไปดูไปเก็บบัตรรถไต่ถังนู่น เบนไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้
<laughs> ยอมยอมนี่พี่อู๊ดหล่อนะ
สุดยอดให้เกียรติพี่นิดนึงพี่จะไว้เขาอีกแล้ว
เออ ครับพี่ พี่พี่เป็นพี่นะเนี่ยเห็นว่าพี่เป็นพี่นะฮะ
ได้ลูกสาวต้องไว้เขา
แหม เพราะว่า
เพิ่มความเข้มๆนิดนึง
อืมคนที่จะมาจีบลูกสาว
คือผมไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
ไปคุยกับแม่เขา
<laughs>
คือเราก็ประมาณนี้นะ
เออ
เลี้ยงลูกก็แล้วแต่เขาอยากจะเป็นอะไรก็ให้เขาเป็น แต่เราก็มีวางวางแบบวางเส้นทางเอาไว้แล้วกัน
อ๋อ อืม
ถ้าอยากจะเป็นอันนี้ไปทางนี้นะ
เส้นทางของอู๊ด
ถ้าอยากเป็นอันนี้ไปทางนี้ คือวางวางเส้นทางไว้ละ
เออถ้าชอบทางไหนก็ไปให้สุด
ไปให้สุดเลย
อืมเส้นทางของอู๊ด
ให้ทางของอู๊ดจริงๆแล้วหลักการคิดไม่ยากหรอกครับผม
ครับ
เราผ่านมาเยอะ
อืมเจ็บมาเยอะ
วิธีเลี้ยงลูกผมบอกผมเคยเลี้ยงหลานผมอะ
ฮะ
ที่นั่นเขาแบบพูดสอนดีมากเลย ของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนพื้น นี่คือกฎของบ้าน
ครับ
นี่บ้านผมเลี้ยงงี้นะ อันไหนที่อยู่กับพื้นแปลว่าขยะ
ขยะแม้เห็นทองเส้นสามบาทอยู่ที่พื้น
อะไรก็แล้วแต่ไม่จิตวิทยากับเด็กไงไอ้พวกเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บมีเยอะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ว่าพอมัน เล่นแล้วไปไหนก็ไม่รู้ละ
เออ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 
เก็บปึ๊บปึ๊บเอาไปซ่อนเลย กลับมาไม่เห็นเอาไปไหนอะเราตั้งไว้แล้ว
อืม
ทุกอย่างที่อยู่บนพื้นคือขยะ
อ๋อคือถ้าไม่เก็บนี่คือขยะละ
แล้วลุงเอาไปไว้ไหนเอาไปทิ้งหมดแล้ว
นะฮะ โอ้โห
โอ้โหมันแค้นมันร้องไห้เลย
เออหลังจากนั้น
วันที่สามเล่นอีกไม่เก็บอีกผมเก็บไปซ่อนอีก
อืม ฮะ
วันที่สี่โอ้โหไม่เห็นสักชิ้นเลย
วันนี้สิ โอ้โห
มันเอาไปซ่อนของมันเองเลยทีนี้มันกลัวเราไปทิ้ง
<laughs>
พอเราเราได้เห็นสักสองสามวันตรงนั้นปุ๊บแล้วก็ค่อยเอามาคืนบอกว่าเก็บเอาไว้ดีๆเราต้องเป็นคนมีระเบียบเป็นคนมีวินัยต้องฝึกไว้ตั้งแต่นั้น
เออ อืม
นี่คือเรื่องจริง
ฮะ
ของเล่นเนี่ยผมบอกลูกหลานผมนะ ถ้าไหนยังเล่นได้อยู่ ให้เล่นไป
อืม
อันไหนพังแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อให้
อืม ดีครับพี่
สักพักหนึ่ง เอ่อ <laughs> น้า น้าน้านั่นอะไรอ่ะเห็นมีเพื่อนมาหา
เออเออ
ปัก <laughs> เอาหักแล้ว <laughs> โอ้โหมันแสบจริงๆเลย แต่เราก็ไม่ว่ากัน
เออโตยังโตยังหลาน
ก็ประมาณสัก สี่ห้าขวบ
สี่ห้าขวบอ่ะอืม
ก็พอพอดื้อๆนี่แหละแต่ว่าเราเอาฮาๆนะ
ครับ อืม
เราจะไม่เน้นตี
ครับ เตะ
ฆ่า
<laughs>
<laughs> ไม่ตีลูกหมู
เออ
สมัยก่อนนี่คนตีลูกเพราะอะไรเพราะโมโห
ฮะ เออ ไม่โมโหไม่ตีหรอก
คุณครู
โอ้โห
ครูตีนักเรียนก็โมโห
เออ
แต่ถ้าเกิดตีเนี่ยเพราะว่า
สมัยเนี้ยอืม
อธิบายเขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้
ฮะ
แล้วเขาจะให้เราทำโทษด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาผิดแล้วก็ยอมรับผิด
อืม
ไม่ใช่ว่าใส่ก่อนค่อยพูดทีหลัง เจ็บแล้วว่ามีอารมณ์ฟังไหมล่ะ
อืม
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ผมก็ลืมไปแล้วนะ ช่วงที่ตุระบมช่วงวัยเด็กเนาะฮะ
แต่ว่าพ่อผมไม่เคยตีผมเลย
ไม่เคยตีเลยอะพี่ โอ้โห แล้วเขา
จับไม้ปุ๊บวิ่งเลยปื๊ด <laughs> แล้วมืดมืดค่อยย่อง นอนยังวะ <laughs> อยู่แถวบ้านเนี่ย
เออ เนาะนะฮะ ดีครับพี่ นะฮะ โอ้โห ตกลงว่า นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ เรากลับมาอยู่กันต่อแล้วกันนะครับผมนะฮะเรามี
เนี่ยเบนต้องพาพี่ไปอย่างนี้สิไม่ใช่ให้พี่เข้า
<laughs> เดี๋ยวเรามีเรื่องราวนะครับผมนะฮะเทคโนโลยีนะฮะ
ให้พี่พูดพี่ก็ไปเรื่อย
ผมก็อยากฟังพี่
เฮ้ย สุดยอดเลย
ครับผมแค่ขี้มูกเหมือนเมื่อกี้
พี่ ไม่ใช่พี่แค่ข้างนี้
<laughs> เอาห้างนี้นะครับผม
เทคโนโลยีไง
ฮะ เทคโนโลยี
เบนนี่เหมาะกับหน้าตาเบนเหมาะกับเทคโนโลยี
อืม ครับ เป็นคนสมัยใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม นะฮะ ซึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับแว่นสำหรับคนตาบอด
แต่ว่าพี่อยากกินส้มตำปูม้ามากเลยตอนเนี้ย
อ่านตามสั่งเนี่ย
มีร้านหนึ่งยายปากหมา เขาจะพูดไม่พอนะ
ครับผม
เอาทำงานของพี่ลืม พี่ลืมพี่หิวพี่ลืม
เออ หรือว่าใครมีเมนูอื่นก็ได้นะฮะเพราะว่า
พูดน้ำลายคุณไหล
<laughs> ใครมีเมนูอื่นก็ได้นอกจากส้มตำนะฮะ ส่งมาได้นะที่ Facebook ของเราด้วยนะครับผมนะฮะ
เอาที่พี่พูดได้ด้วยเหรอเอานึกว่าอันนี้ตอนนี่ก็ทำงานก่อน
ได้พี่ ไม่รีบ ไม่รีบ
มีร้านหนึ่ง
เรื่อยๆ
รามคำแหงยี่สิบเก้าสามสิบทับอะไรแถวแถวนี้แหละแถวลำสาลีเนี่ย
เออ ครับ
ร้านนี้เขาจะพูดไม่เพราะ
ครับผม
อ่าก็จะคือเขาเขียนใต้เมนูเลยนะ
เออ
บริการไม่สุภาพพนักงาน ช้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เออ
กรุณาไปกินที่อื่น
เอ้า แทนที่จะขอโทษ
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
โอ้แต่คนเยอะมาก
เอา เอาเลยตัวเองนะฮะ
ไม่ผมว่ามันเป็นศิลปะของเขา
เออ แล้วคุณเสน่ห์นะ ของพวกนี้นะ
เดินมาปุ๊บป้าคะเออไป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 นั่งในนู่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 นเขารอจดอยู่นู่น
เออเออเคยเคย
เฮ้ย นี่กูมาใช้บริการนะเนี่ย
เคยไหมเคยโดนเขาด่าไหม
โอ้พอเห็นปุ๊บ เราก็ไม่ได้ถือสิทธิ์ว่าเฮ้ยเราเป็นแบบเฮ้ยมีคนรู้จักเราเป็นนักแสดงมีแล้วโอ้ยเรานิ่งๆเลย
เออ เออรู้รู้รู้ทาง
ถ้าโดนด่ามันจะอายหนักไปพวกนี้อีกนะ
เออเออรู้ทางรู้ทางรู้ทาง
ไปก็ไปนู่นไปไกลๆเลยเฮ้ยไอ้ทิศเอาไม่กูเขียนทีดิ
ตัวก็เล็กอยู่แล้วเดินเข้าไปในร้านตัวเล็กกว่าเดิมอีกอะ
บอกเขาไม่ต้องรีบ
กินพรุ่งนี้ก็ได้ อ่ะ
เออ
โปรดิวเซอร์เราห้ามคุยละอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาช่วงหน้ากันมาเจอโปรดิวเซอร์เรานี้นั่งพื้นเลย
อ๋อนี่โปรดิวเซอร์เหรอ โอ้ยนึกว่าเด็กเสิร์ฟน้ำ
อ่ะนะฮะเรามีสามเพลงนะครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกับเราช่วงหน้านะฮะบ่อตายไอ้คงบ่อเซาเจ็บนะฮะไอดินอภินันท์นะครับรักคนโทรมาจังเลยนะครับผมไมค์ ภิรมย์พรนะครับตะกอนความคิดถึงโกไข่และไอสนนะครับกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
สุดยอดจริงเลยในสนเปิดร้าน
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ